Rising up to the sky. I own the night, night, night. Own the night.
สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มาต่อเนื่องกันนะกับ ID ของคุณ A นะ Preview 2009 นะครับ วันนี้มารีวิวรถ T-54 นะฮะเป็น Medium Tank จากโซเวียต Tier 9 นะฮะ เป็นรถที่ เรียกว่าไงดีอะมันเล่นง่ายอะแล้วมันก็ใครเจอมันก็ยิงมันยากนะ เพราะว่ามันดีซะเหลือเกินนะ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันนะ ว่ามันสรรพคุณมันดีขนาดไหนนะ แกปวดหัวตัวร้อนได้หรือเปล่านะ มาดูกันที่ HP ก่อนนะ HP คันนี้อยู่ที่ 1,650 นะครับ เกราะตัวถังอยู่ที่ 120 ด้านหน้านะ 120 ด้านข้าง 80 ด้านหลัง 45 นะ เกราะป้อมปืนด้านหน้าอยู่ที่ 200 นะ ด้านข้าง 160 ด้านหลัง 65 ความเร็วสูงสุดคันนี้นะที่ทำได้อยู่ที่ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ HP แรงม้าอยู่ที่ 700 แรงม้านะครับ การซ่อนตัวนะ การซ่อนตัวตอนนี้อยู่ที่ 15.6 นะ เวลาอยู่เฉยๆนะ ไม่ได้ยิงไม่ได้ไปไหนนะ อยู่เฉยๆอยู่ที่ 15.6 ซึ่ง skill ไม่มีพรางด้วยนะ ก็น่าจะเป็นค่าเดิมของมันนะครับ การตรวจจับคันนี้มาตรฐานของมันอยู่ที่400 390 นะ 390 ก็น้อยไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่มาดูปืนกันบ้างนะฮะ คันนี้ผมใช้ปืน top แล้วนะ ดูการอัพในสายวิจัยผมอัพหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ใช่ผมสิ คุณ A นะ คุณ A เป็นคนอัพนะ มีปืนนี่แหละที่ผมอัพขึ้นมา ตอนแรกคุณ A จะไม่อัพแล้วล่ะ <laughs> ผมบอกขออัพแล้วกันนะ จะเอามา cast นะครับ ก็เป็นปืน 100มิลลิเมตรนะ D-10T 2S นะครับ มีการเจาะเกราะนะอยู่ที่ 201 นะครับ นี่คือลูกปกตินะ ลูก AP ใช้ลูก AP เป็นลูกมาตรฐานนะฮะ ถ้าเป็นลูกทองนี่จะเป็นลูก heat นะฮะ เจาะอยู่ที่ 330 นะ โอ้โห โหดมากนะครับ damage เฉลี่ยตอนนั้นอยู่ที่ 320 อัตราการเบี่ยงเบนกระสุนที่ 100 เมตรอยู่ที่ 0.35 นะครับ เวลาเล็งอยู่ที่ 2.3 นะ ก็คือคันนี้มีการเจาะเกราะที่ดีนะครับ damage ดีนะฮะ แล้วก็ความแม่นดี <laughs> เวลาเล็งเยอะไปนิดหนึ่งนะครับ เวลาเล็งเยอะไปนิดหนึ่ง การมุมกดของปืน มุมกดของปืนอยู่ที่ -5 นะครับ คือดีหมดทุกอย่าง ยกเว้นมุมกด มุมกดแย่หน่อยนะฮะ อยู่แค่ -5 ซึ่ง ถ้าเจอกันทางเรียบก็โอเคไม่มีปัญหา บนเนินนี่ก็ ต้องอาศัยแบบการเอียงรถบ้างอะไรบ้างนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ผมใส่กันนะ ตอนนี้ผมใส่อยู่ก็จะมีพัดลมนะครับ แล้วก็มีโหลดเร็ว แล้วก็มีตัวปรับเสถียรแนวตั้งนะครับ skill นะฮะ skill หลักๆที่แนะนำนะครับ ก็จะมี พี่น้องร่วมรบนะ ซึ่งเอา skill ที่ ทุกคนต้องมีนะฮะที่แนะนำก็คือ 1 พี่น้องร่วมรบนะครับ 2 ซ่อมนะฮะ3พลาง นี่ก็คืออัพได้ทุกคน ส่วน skill เฉพาะทางนะของผู้การก็จะมี Sixth Sense นะครับ แล้วก็สอดแนมเพื่อที่จะเอาไปชดเชยที่มันมองแค่ 390 นะครับ ของพลปืนนะก็จะมียิงเร็วหรือว่า snapshot นะแล้วก็ตาพิฆาตนะครับ ของพลขับนะก็จะมีการขับอย่างนุ่มนวลนะครับ แล้วก็เบรกด้วยคลัตช์นะแต่ในที่นี้เขาไปอัพการพุ่งชนแบบจงใจนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรของเขานะฮะ พลบรรจุที่ผมจะแนะนำก็จะมี อะไรอะ การเก็บอย่างปลอดภัยนะครับ อันดับแรกการเก็บอย่างปลอดภัย แล้วก็ เหลืออีกอันหนึงก็อะดรีนาลีนก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมอัน 3 อันที่แนะนำไปตั้งแต่แรกก็คือซ่อมพลาง แล้วก็พี่น้องร่วมรบนะครับ โอเค skill ก็ตามนี้นะครับ ตอนนี้นะก็จะมาดู ที่ใส่อุปกรณ์แล้วก็ skill ของพลรถที่ทำไว้นะ เวลาโหลดอยู่ที่ 6.6 วินาที ซึ่งถือว่าโหลดไวมากนะครับ ไวมาก มุมกดเท่าเดิมนะ-5 เท่าเดิมนะ เวลาเล็งอยู่ที่ 2.16 ก็ลดลงมา พอสมควรนะ 2.16 ก็โอเค โอเคก็โอเคนะ <laughs> การเบี่ยงเบนกระสุนอยู่ที่ 0.33 นะ ที่ระยะ 100 เมตร ซึ่งถือว่าแม่นแม่นมากนะ DPM ขึ้นมาเป็น 2,900 เลยทีเดียวนะ 2,917 นะ ความเสียหายโดยเฉลี่ยต่อนาทีนะ สูงมากนะครับ คันนี้เกราะด้านหน้าด้านป้อมอะไรเนี่ยค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเราไปดู ที่เกราะกันในเว็บ Tank GG ครับผม ก็มาที่เว็บที่ผมใช้อยู่ประจำนะ ด้านตัวรถกันก่อนนะ ตัวรถกันก่อน ที่ตัวรถนี่ด้านหน้าตรงๆนะ 200 นะ 190 กว่าถึง 200 นะครับ ด้านบนนะ เพจล่างอยู่ที่ 200 กว่า 200 นิดๆนะ200 นิดๆนะฮะ ก็นี่ไม่ได้เอียงรถนะ ถ้าเอียงรถช่วยนี่ก็ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะ คือ ที่ตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างจะหนา ยิงยากนะครับ เพราะว่า เนี่ยครับ <laughs> มันเอียงสักขนาดนี้นะ มันทำมุมสักขนาดนี้นะมันก็ได้ความหนามาเพิ่มนะฮะมาดูที่ป้อมนะป้อมก็หนาอยู่แล้วนะมันตามสเปคมันก็หนาอยู่แล้ว200กว่านะก็จะมีจุดให้ยิงก็คือตรงด้านนี้นะ150กว่านะครับด้านนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่เลย90เองนะมันก็เป็นจุกเล็กๆ2จุกด้านบนนะครับแต่ว่าถ้าใครที่มีการเจาะเกราะดีๆ200ขึ้นไปนะก็มายิงที่ตัวรถก็ได้อยู่นะ212อะไรเงี้ยก็ยิงเข้าได้นะ มันมีนะ tier 8 212อย่าง CDC มันก็212คือฝรั่งเศสเนี่ยเขาเจาะเกราะดีนะ ยิงก็เข้าแต่ว่าถ้าเอียงรถเนี่ยดูดิ เอียงรถปุ๊บมันก็200ขึ้นนะ200เกือบ230อย่างนั้นนะ ข้างล่างก็200หนาขึ้นเยอะพูดง่ายๆหนาขึ้นเยอะนะครับ มาดูที่มุมกดกันบ้างนะมุมกดที่บอกว่า -5 นี่ครับ -5 ด้านหน้านะฮะ -5 ด้านข้าง -5 ด้านซ้าย -5 ด้านขวา -5 นะด้านหลังนะเหลือแค่ -2 -2 เท่านั้นนะคือแทบไม่ต้องกดกันเลย ไม่ต้องกดกันเลยนะคือแย่มากนะครับ ตอนนี้นะที่อัพไปทั้งหมดนะแล้วก็ ทั้งอุปกรณ์ทั้ง skill นะผมลืมให้ดูในส่วนของการตรวจจับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่407นะจาก390นะขึ้นมา407ก็ถือว่าใช้ได้มาตรฐาน tier 10นะแต่คันนี้เป็น tier 9 medium tank tier 9ก็ใช้ได้คันนี้เป็นรถที่ เล่นค่อนข้างง่ายนะแล้วก็สามารถไป spot ได้นะครับเพราะว่ามีการตรวจจับที่ใช้ได้ มีความหนาที่ดีความเร็วที่ใช้ได้คือไม่ได้โดดเด่นในเรื่อง ใดเรื่องหนึ่งสูงๆอย่างเช่นว่าการตรวจจับดีมากหรือว่าการ เกราะดีมาก หรือว่าความไว คล่องมากอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ถือว่าใช้ได้ดีโดยรวมๆแล้วใช้ได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับไม่ได้สูงมากแต่ว่า400ตอนนี้มันเท่าไหร่407ก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้เกราะไม่ได้หนาโดดขนาดนั้นแต่ว่า200กว่า200นิดๆมันก็ใช้ได้นะครับ เร็ว56ความเร็วสูงสุด56ไม่ได้ถึงกับ60ขึ้นไปแต่มันก็เร็วพอสมควรเพราะมันมีความหนาเข้ามาช่วย การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยคล่องมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการเล่นสัก2เกมแน่นอนนะฮะ2เกมตามมาตรฐานนิกกี้อยู่แล้ว แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเอาได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะเพราะว่าเล่น tier 9นะมันก็เสียตังค์แล้วก็ ID นี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยนะฮะ <laughs> ก็ไปดูกัน2เกมครับแค่ไหนแค่นั้นครับผม มาในเกมแรกครับก็ค่อนข้างจะโชคดีนะที่ได้เป็น top tier นะก็มี tier 9แค่3คันข้างละ3คันเท่านั้นนะครับมาอยู่ใน map Arctic นะมีจอนข้างละ1คันเท่านั้น เกมนี้ผมก็ลุยแล้วฮะผมเป็น top tier อยู่แล้วนะแล้วก็ความหนาความคล่องผม แทบ ไม่กลัวใครฮะ ไปเลยครับลุยครับจุดที่ผมจะไปก็ นี่ครับ จุดนี้นะฮะ ดูเพื่อนในทีมก็ตามกันมาน้อยเหลือเกินต้องเรียกนะต้องเรียกขอความช่วยเหลือหน่อย จิ้มจิ้มหน่อยนะฮะ ท้าย61ครับวิ่งเข้ามานะเห็นผมแล้วด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ผมก็ไม่สนนะ มาสปอตก่อนนะตรงนี้ ตรงนี้ที่ผมขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาจะยิงเนี่ยก็จะยิงได้แค่ตรงหัวซึ่งมันค่อนข้างยิงยากเพราะมันหนานะครับ ที่ต้องกลัวก็คือกลัวจอนี่แหละฮะเขาจะลงบอมผมเนี่ยแหละแต่ว่าเขาไม่ลงนะผมก็ไปก่อนละ ในเมื่อทีมเขาไม่มาผมก็ไปหาครับเดี๋ยวไปหา <laughs> มาคนเดียวด้วยฮะวิ่งโล่คนเดียวเลย ทีมด้านหลังกำลังตามมานะ Heavy Tank กำลังตามมา อ่ะเจอ Waffen Tracker Up Panzer 4 คันแรกนะเนี่ยครับมุมกดมันค่อนข้างแย่นะผมก็ต้องหาพื้นที่ที่จะทำให้ผมยิงได้นะ เจอแล้วนะเจอตำแหน่งที่ผมจะยิงได้แล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้ snap ไปไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะเฉียวไปอีกนิดนึงนะแหม่ KV3 ก็ยิงได้นะข้างบนหัวแต่มันไม่โดนแค่นั้นเอง ไม่โดนตรงจุกบนหัวเนี่ย นี่โดนจะจะเข้าไปครับหนึ่งนัดเข้าไป หันข้างให้นะหันข้างให้ผมก็ยิงเข้าสิครับ หันป้อมด้านข้าง ให้อย่างนี้นะฮะ ค่อยๆค่อยๆเลาะไปฮะค่อยๆเลาะไป ไปโดนจุกพอดีนะ อีกนัดเดียวครับ หนีไปแล้วนะไม่ทันแล้ว ผมเลาะขวาดีกว่านะเลาะขวาไปแล้ว หนึ่งนัดก่อน คืออะไรครับ <laughs> กระเด้งเหรอ เด้งได้ไงอ่ะ แล้วนัดที่สองนี่คืออะไรไม่เข้าใจ <laughs> สองนัดโอ้งงเลย ไม่เป็นไรครับต่อครับต่อ <laughs> เนี่ยคันนี้มันหนาด้วยนะแล้วก็เร็วคล่อง ได้เปรียบได้เปรียบ บุกมาถึงฐานแล้วนะครับเจออาร์ตี้แล้วฮะ snap เข้าไปครับ1นัด เพื่อนในทีมก็มาช่วย support กันอย่างดีนะ คะแนนนำครับ7-4ครับ บุกเร็วครับทำเร็วครับก็เลย damage ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ 1,300 เองตอนนี้ นี่นะครับมันแข็งอย่างนี้นะ ผมวิ่งเข้ามานี่ผมวิ่งเข้ามาหา damage นะ <laughs> จะมาทำ damage ซะหน่อยนะ โดนด้วยนะ SGA นะโอ้ยโดน Panzer มุดยิงเข้ามานะครับ มาสู้กันหน่อยนะ ผมไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> ก่อนที่เพื่อนผมจะ cap ซะหมดเวลาก่อนนะ เอา damage ซะหน่อยชนเข้าไปครับนั่นแหละโอ้ยได้มาตั้ง260นะ ชนทีนี่ได้ damage เยอะชาริเทีย ต่อ 337แต่ละนัดนี่แบบ โอ้โหไกลไกลเดียงแล้วชาริเทียนี่เขายิงถี่จริงๆนะ เจาะดีซะด้วยนะ เยี่ยมครับได้สักนัดหนึ่งนะแพนเทอร์ไหม แม่เสียดายนะหมดเวลาซะก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูคะแนนกันครับผมเพื่อนเรา cap ไปจนเรียบร้อยแล้วนะผมยังไม่ค่อยพอใจกับ damage เท่าไหร่ <laughs> เล่นเกมบุกเร็วนะเป็น top tier นะบุกเร็วก็ประมาณนี้ครับได้เท่านี้ก็โอเคได้ตังมานะ 36,823 นะค่าประสบการณ์839นะครับ damage ทำไป 3,067 ก็ถือว่าใช้ได้นะจริงๆก็มันก็ทำได้อีกนะเพียงแต่ว่า เพื่อเราไป cap ซะแล้วนะ <laughs> kill ไป1คันนะครับ ได้เหรียญมา2เหรียญนะครับ ทำ damage ไปอันดับ1นะแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์อันดับ1ด้วยนะครับ 36,000 ที่ได้มานะหักค่าซ่อมไป 14,953 ค่ากระสุน 17,220 นะยังมีตังเหลือให้เห็นอยู่นะ เหลือตังมา 4,650 นะครับ ยิงไป14นัดเข้า11เจาะ9นัดนะก็ เป็นรถที่เล่นง่ายนะผมบอกแล้วเป็นรถที่เล่นง่ายมากยิ่งเป็น top tier นี้ก็ไม่ต้องกลัวใครเลยนะวิ่งเข้าใส่เลย คล่องอยู่แล้วด้วยนะไปดูอีกสักเกมนึงครับผม มาในเกมนี้นะครับก็มาอยู่ในห้อง tier 9นะแต่ว่าในเกมนี้ก็คงต้องกลัวกันหน่อยนะเพราะว่า tier 9เยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่ tier 9ธรรมดา tier 9โหดๆกันทั้งนั้นเลย <laughs> มีอัตราจรกันด้วยนะข้างละ1คัน ของผมนี่จะเป็น Crusader SP นะ ทีมศัตรูจะเป็น GW Panther นะครับ เป็น top tier นะห้องในเกมนี้นะแต่ว่า VK 4502B อย่างนี้นะ M46 Patton อย่างนี้นะ T-54 ก็มี Yak Tiger ก็มี Object 704 ก็มี Turtles ก็มีโอ้โหแต่ละคันนี่ ก็ไม่ธรรมดากันเลยนะหนาๆกันทั้งนั้นเลย โหดๆกันด้วยนะ ก็ต้องระมัดระวังตัวกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ปืนผมเจาะอยู่เท่าไหร่200 201 200เท่าไหร่นั่นแหละ บางคันก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันนะฮะ แล้วทีมผมไม่ค่อยจะมากันนะผมก็ต้อง เป็นท่านผู้นำอีกแล้วนะนำเข้ามานะสโกด้า T-50 ครับนัดแรกยิงเข้าไปครับ เขาก็ถอยฮะ ถอยผมก็ย้ายครับย้ายที่ครับย้ายที่ขึ้นไป snap ครับ ต้องอาศัยการ snap แล้วฮะตอนนี้ เจอแล้วนะ VK 4502B นะ ยิงไม่ค่อยจะเข้านะคันนี้มันหนานะ นี่ดีกว่านะไม่โดนนะ Object 704 ไม่โดน จะว่าไปมันก็หนาเหมือนกันนะมันมีส่วนหนาอยู่นะ ผมไม่ได้มีเวลาไปเล็งจุดอ่อนขนาดนั้นนะระยะขนาดนี้นะ ยิงยากเหมือนกัน ยิงยากอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ ลองมาใช้ลูกทองดูนะครับ ดูว่ามันจะเจาะเข้าไหมสำหรับ 4502B นะครับจริงๆ 4502B มันมีจุดยิงอยู่บนหัวนะ แต่ระยะขนาดนี้ ใครจะมานั่งปราณีตยิงนะฮะ ลองดูไหมครับ เข้าครับเพราะว่าอะไรครับลูกทองครับ <laughs> กดลูกทองไปแล้วครับหนึ่ง นัดที่สองไม่เข้าครับ คันนี้ดูบ้างนะครับ ยังกระเด้งเลยนะ ย้ายครับย้ายไปเรื่อยๆฮะอย่าอยู่เป็นที่ฮะเดี๋ยวจอนลง ไม่โดนนะ snap ไม่โดน วันนี้ผมมีทองมาแจกนะก็แบ่งๆกันไปนะ แจกให้ทั่วถึง <laughs> โอ้โหไม่ได้แม่นเลยนัดนี้ ข้ามหัวไปเฉยเลยนะ เสียดายมาก แม่ เปลืองแล้วเนี่ย เปลืองมากนะ หูจอลงที32เป็นพันเลยนะ ลองมาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ นี่ครับมันคล่องมากนะคือมันย้ายจุดจากซ้ายไปขวาจากตรงนู้นไปตรงนี้ไวมากนะครับ ขึ้นมาสปอตนิดนึงนะฮะ ระยะการมอง407นี่ ถ้ามีต้องเจอแล้วนะครับ ดูใน minimap นะครับ ระยะการมองค่อนข้างดีนะครับเส้นสีเขียวเนี่ยค่อนข้างดี ย้ายจุดมาตรงนี้ครับ มาลองเล็ง T34 ดูนะโอ้โหมีคนเห็นเราแล้วนะ T49 แน่เลย แล้วผมก็โดนแล้วนะแล้วก็ยังไม่เห็นตัวด้วยซ้ำนะ112ยิงเข้ามานะครับ เห็นแล้วนะครับไกลเหลือเกิน โผล่มาแต่ป้อมนะ เทอร์ทัส เล็งซะหน่อยนะ อุ้ยโดนด้วยนะครับ ได้1 kill นะ เป้าใหญ่เหมือนกันนะคันนี้นะ 4502B ครับ ขึ้นทางนี้ไม่ได้นะ ขึ้นทางนี้ดีกว่านะ ขอเล็งประณีตหน่อย อีกทีครับ เพจล่างก็ไม่เข้านะ112ดีกว่า นี่ ความแม่นมันเวลาเล่นจริงมันก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะระยะขนาดนี้นะดูนะ ผมเล็งตรงหน้ารถนะ อันนี้โดนหน้ารถเมื่อกี้มันโดนด้านบนนะ มันก็บิดเบี้ยวเป็นธรรมชาติของโซเวียตนะ อันนี้ระยะ500กว่าเมตรนะระยะไกลเลยนะระยะไกลนี่ ธรรมดาครับธรรมดาของการเบี่ยงเบนกระสุนนะ ตอนนี้ทีมนำครับ8-5 4502ยังอยู่นะครับยังอยู่ ถึกน่าดูนะคันนี้อ้าวเจอ704วิ่งเข้ามารับ damage ก่อนนะ4502ยังอยู่นะผมไปแล้วนำแล้ว4502นี่ถ้าไม่ตายนี่น่าจะได้กำแพงเหล็กนะ โดนไปเยอะเหมือนกันนะตายยากจริงๆ 4502B ครับ เจอแล้วนะ เป้าหมายเรา เน้นเลยครับ ต้องเน้นเลยครับอันนี้ ตายยากตายเย็นนะ MC6 แพตตอนครับ ใกล้ตายแล้วด้วยนะครับ เรียบร้อยไปครับ แบทแชท 25 TAP นะ แล้วก็แยกไทเกอร์ โอ้โห ไม่เห็นเพจล่างเหรอ เพจล่างโดนบังอยู่นะ ลุยครับ ลุยต่อ เดินไปส่องไปครับ ตอนนี้ damage ขึ้นมาเป็น 2,600 นะฮะ ยังน้อยอยู่เลย สำหรับ tier 9ที่ผมว่ามันน้อยไปนะ ต้อง 3,000 up 3,500 อะไรอย่างเงี้ย มันยังดูแบบมีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อย นัดนี้คืออะไรครับ กระเด้งเหรอ ยิง ของตายไปก่อนครับตอนนี้ คันสุดท้ายแล้วด้วย คันสุดท้ายแล้วด้วยนะ โอเคครับ ก็คงจะได้เท่านี้นะฮะ ก็ชนะไปนะสำหรับเกมนี้นะ ได้เงินมา 39,392 นะครับประสบการณ์ 1,300 นะครับ ได้เหรียญอะไรเนี่ย ไฟฟอยเฟกมานะฮะ ยิงไปหลายคันนะ แต่ว่าเข้าไม่ค่อยจะเข้า ทำ damage ไปนี่ผมอยู่อันดับ 3 นะ ทำ damage ไป 3,574 kill ไป 3 คันนะครับ ทำ damage ไปก็อันดับ 3 นะ เทอร์เทสยิงไปตั้ง 4,800 นะโอ้เยอะมากนะครับ ก็เอาแค่นี้นะฮะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น <laughs> ยิงไป 27 นัดนะ เข้าเป้า 20 นัด เจาะเกาะ 12 นะครับ assist ให้เพื่อนไป 1,300 1,305 นะครับ เงินที่ได้มา อันนี้คือผมไปทำอะไรเพื่อนเนี่ย ไปชนหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะลบไป615นะ ซ่อมค่าซ่อมนี่ซ่อมไปถูกเพราะว่าตัวเองไม่ค่อยโดนอะไรเท่าไหร่โดนไปทีเดียวนะครับซ่อมไป 4,300 ค่ากระสุนนี่หนักเลยนะเพราะว่าใช้ลูกทองไป ก็ลบไป 97,000 นะ 97,470 นะก็ติดลบงานนี้ติดลบ แน่นอนนะติดลบ 63,664 นะฮะ มาเจอกับ tier นี่แค่ tier 9นะนี่แค่ tier 9ที่มันหนานะ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงด้านข้างไง ถ้าไปเจอ tier 10ห้อง tier 10ที่เป็น tier 10เต็มๆเยอะๆเนี่ย คุณอาจจะต้องปวดหัวได้นะคือถ้าไม่ได้ยิงด้านข้างของเขาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยยิงไม่เข้าหรอกครับ คุณต้องใช้ลูกทองบางทีลูกทองก็หวังผลอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าอย่างที่เห็นมันก็เป้ามันใหญ่นะโซเวียตเป้ามันค่อนข้างใหญ่ แต่รวมๆแล้วก็เป็นรถที่เล่นสนุกดีนะสนุกดีคือ แทบจะรวมๆแล้วดีหมดรวมๆแล้วดีหมดทุกอย่างนะครับยกเว้นว่ามุมกดมันแย่หน่อยแค่นั้นเองนะความคล่องตัวก็ดีมากนะความเร็วก็ใช้ได้เลย56นี่ก็เร็วถือว่าเร็วนะครับ การตรวจจับใช้ได้นะฮะเกราะนี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะฮะยิ่งเป็นแบบเกมแรกนี่เป็น top tier เนี่ยโอ้โห เดินยิงเพลินเลยฮะเพลินมาก <laughs> แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างนึงก็คือมัน เสียตังค์นะ tier 9ธรรมดาธรรมดาของ tier 9นี่แล้วนี่เป็นบัญชีธรรมดาด้วยนะครับ ก็ติดลบเยอะหน่อยนะ ก็สำหรับ T-54 นะก็สนุกเป็นรถที่สนุก คันหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอขอบคุณนะที่ติดตามชมกันนะครับแล้วก็ใครสนใจจะ donate นะก็เหมือนเดิมครับด้านล่างมีรายละเอียดบอกนะ donate กันเข้ามาได้นะไม่ว่าจะเป็น True หรือว่าโอนเข้าธนาคารต่างๆนานานะมีให้หมด PayPal ก็มีนะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะที่ชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ใครที่ยังไม่ Subscribe ก็รบกวน Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย